วันหนึ่ง ในเวลากลางคืนเงียบสงัด ร่างธาตุขันธ์ละเอียดเบาสบาย ท่านพ่อลีเข้าที่นั่งสมาธิแล้วปรากฏภาพนิมิตจิตเกิดความรู้ขึ้นมาว่า ทางตะวันตกของภูกระดึง มียอดเขาสูง มีต้นไม้หลากชนิดนานาพันธุ์บางต้นสูงระฟ้าดารดาษด้วยกิ่งก้านสาขา แนวพนาทั้งหมดสีเขียวสดสลับสล่างกับสีเหลืองอ่อน เป็นดินแดนที่มนุษย์ทั่วไปไม่เคยได้พบเห็นเปลี่ยวกายแต่ไม่เปลี่ยวจิตเป็นภพภูมิที่เป็นที่อยู่ด้วยสิ่งอันเป็นทิพย์ มีบุรุษผู้หนึ่งรูปร่างสูงใหญ่กำยำ นุ่งผ้าสีเหลืองแก่ กำลังเหาะเหินเดินฟ้าเอามือคว้าอากาศไปมา เราเหาะเข้าไปยืนอยู่ใต้รักแร้ของเขา เขาบอกเราว่าเขาเป็นเทพบุตรชื่อสันตจิตโต สันตจิตโตเทพบุตรนั้นได้บอกเหตุ3ประการคือ 1. ต่อแต่นี้ไปมนุษย์จะลำบาก จะเกิดโรคตายด้วยน้ำเป็นพิษพิษนี้มีอยู่2ชนิดคือ 1. น้ำหมอกน้ำค้างอันเป็นพิษเมื่อตกรดลงมาในนาคุณภาพของข้าวจะเสื่อมคนกินอาจเกิดโรค 2. น้ำฝนอันเป็นพิษ ถ้าพบน้ำฝนแปลกอย่าฉันให้สังเกตดังนี้คือน้ำฝนสีแดงและสีเหลืองมีรสผิดธรรมดา ถ้ากินเข้าไปจะเกิดถ่ายท้องเกิดเป็นเม็ดผื่นคันถ้ากินเข้าไปมากอาจถึงแก่ความตาย ข้อที่2สันตจิตโตเทพบุตรนั้นชี้นิ้วไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทันใดนั้นน้ำทะลุขึ้นมาจากแผ่นดินถึงนภาอากาศ น้ำนี้ไหลไปถึงไหนมนุษย์จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บถ้าใช้น้ำนี้รดผลไม้ผลไม้จะเกิดโรคร้าย อายุมนุษย์จะสั้นเข้าทุกที ท่านพ่อลีจึงถามว่าเรื่องราวเหล่านี้แก้ได้ไหม สันตจิตโตเทพบุตรตอบว่าโรคที่เกิดจากน้ำ ถ้าแก้ไม่ทันต้องตายภายใน3วัน5วัน9วัน ท่านถามว่าแล้วตัวอาตมาเองจะเป็นเช่นไร เทพบุตรตอบว่าตัวท่านจะไม่เป็นอะไรเพราะท่าน รู้จักบุญคุณของผู้ใหญ่ถ้าโรคนี้เกิดขึ้นกับใคร จะบอกยาให้ขนาดหนึ่งให้เอามะขามมาปอกเปลือกออกแช่น้ำเกลือหรือผสมน้ำกระเทียมดองกินอาการของโรคนั้นก็จะหายโดยพลัน ข้อที่3ได้ปรากฏเหตุการณ์บนยอดเขา พอสันตจิตโตเทพบุตรนั้น ยื่นมือออกไปทางไหนต้นไม้ทางนั้นก็จะหักเป็นระนาว เราจึงถามว่าเพราะเหตุไรต้นไม้จึงหักโค่นเช่นนั้น สันตจิตโตเทพบุตรตอบว่าในกาลข้างหน้าผู้เป็นใหญ่ในบ้านในเมืองจะไร้ศีลธรรมคนในชาติจะลำบาก ท่านพ่อลีเล่าว่าในครั้งนั้น ท่านได้สนทนาธรรมกับสันตจิตโตเทพบุตรเป็นอเนกปริยายได้ความรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพวกกายทิพย์เพิ่มเติมอีกไม่น้อย เป็นที่ประทับใจไม่รู้ลืม เขาได้ปฏิสันถารธรรมต้อนรับท่านเป็นอย่างดี ท่านได้แสดงอริยสัจสี่มรรคแปดให้เขาฟังเพื่อมิให้เขาประมาทและนอนใจ กับการเสวยทิพยสมบัติซึ่งตกอยู่ในกฎอนิจจังเหมือนกันกับโลกมนุษย์ทั่วๆไป สอนให้เขาพยายามปฏิบัติธรรม เพื่อความสิ้นทุกข์เข้าสู่แดนแห่งพระนิพพาน อันเป็นอมตะมหานิรันดร์กาล และเป็นที่สุดแห่งภพชาติอย่างแท้จริง สันตจิตโตเทพบุตรเป็นผู้มีจิตใจงามพร้อมรองรับอธรรมที่ท่านแสดง ได้ฟังข้อธรรมดังนั้น มีรัศมีในกายโชติช่วง เป็นเครื่องบ่งบอกความหมายแห่งการได้ดื่มด่ำในรสพระธรรมอันเป็นทิพย์ เขาแสดงความขอบคุณท่านที่เดินทางมาโปรดคราวหน้าหากมีโอกาสบุญอำนวยเขากราบรัตนาท่านกลับมาโปรดอีกครั้ง ท่านผู้ลีเล่าต่อไปอีกว่า ท่านได้สงเคราะห์พวกกายทิพย์ในภพภูมิต่างๆในการเที่ยวธุดงค์ทุกครั้งเต็มความสามารถ การสอนพวกกายทิพย์ย่อมง่ายกว่าการสอนมนุษย์ทั่วๆไป เพราะใช้ภาษาจิตเป็นภาษากลางแห่งภพภูมิทั้งหลาย ติดต่อกันได้สะดวกไม่ติดขัดเหมือนภาษามนุษย์และภาษาสัตว์ ท่านผู้ชำนิชำนาญอย่างยิ่งในเรื่องติดต่อกับพวกกายทิพย์คือท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านมีความรู้ซึ้งทางด้านจิตใจสิ่งเหล่านี้ย่อมกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้ทรงคุณเช่นท่าน เมื่อท่านพ่อลีและพระติดตามสองรูปคือพระประหลัดศรีพระจูมพร้อมด้วยฆราวาสอีกสองคน พักปฏิบัติธรรมเป็นที่สบายกายจิตที่ถ้ำผาบิ้งพอสมควรแล้ว ท่านจึงธุดงค์รอนแรมผ่านป่าผ่านเขาอันสลับซับซ้อน ทะลุถึงตำบลหนึ่งชาวบ้านบอกเล่าเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้มีหมอกไหลผ่านไปในสวนยาของเขา ใบยาร่วงโรยไปหมดและมีข่าวประกาศว่าที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางชาวบ้านได้รองน้ำฝนมีสีชากินตายไป10 กว่าคนทั้งสองเรื่องที่ได้ฟังรู้สึกว่าแปลกเพราะตรงกับเรื่องที่ได้นิมิต